วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 3 ก.ค. 68 บินลัดฟ้าสู่เท็กซัส ลุยศึกเนชั่นลีก 2025 สนามสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกเดินทางสู่รัฐเท็กซัสสหรัฐคืนวันที่ 3 ก.ค. 2568 เตรียมลุยศึกเนชั่นลีก 2025 สนามสุดท้าย โดยไร้ชื่อ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนและเตย หัตถยาที่มีอาการบาดเจ็บ พร้อมเจอสี่ชาติแกร่ง 9 13 ก.ค. นี้ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 ด้วยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบิน JL034 เวลา 22:05 น.เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 FIVB Volleyball Nation League 2025 สนามที่ 3 ซึ่งเป็นสนามสุดท้าย การเดินทางครั้งนี้มีนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาส่งและให้กำลังใจนักกีฬาและทีมงานก่อนออกเดินทางสำหรับการแข่งขันที่เมืองอาร์ลิงตันทีมชาติไทยจะลงสนามระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 โดยไม่มีชื่อของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรีและเตย หัตถยาบำรุงสุขเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยวีเน 2025 สนามสุดท้าย พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน ปิยนุชแป้นน้อย กัลยรัตน์ คำวง ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ กัญญรัตน์ ขุนเมือง พิมพิชยา กกรำ ธนัชชา สุขสด อัชราพรคงยศ กัปตันทีม สศิภาพร จันทวิสุ วริศรา ศรีทาเลิศ ดลพร สินโพ กติกาแก้วพิน โปรแกรมแข่งขันวีเน 2025 สนาม 3 เวลาประเทศไทยเศร้า 10 ก.ค. เวลา 7:30 น.ไทยพบ สหรัฐอเมริกา 11 ก.ค. เวลา 4 นาฬิกา ไทยพบ เยอรมนี 12 ก.ค. เวลา 4 นาฬิกา ไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน 13 ก.ค. เวลา 3 นาฬิกา ไทยพบ แคนาดา ช่องถ่ายทอดสด แฟนวอลเลย์บอลสามารถรับชมและให้กำลังใจทีมสาวไทยได้ทางแอปพลิเคชัน VVTV Volleyball TV ทั้งบนเว็บไซต์ tv.volleyballworld.com และแอปพลิเคชันบนระบบ iOS และ Android